สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา แนะนำวิธีการเล่นมากังก้านะครับ พอดีมี บางคนสอบถามเข้ามาว่ามากังก้าเล่นยังไงออกของยังไงออกรูนอะไร หรือว่าออกพลังแฝงอะไรนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าที่ไอเทมของมากังก้า ถ้าเป็นไอเทมโดยทั่วไปที่เขาออกกันก็จะเป็นประมาณ นี้นะครับ ถ้าไอเทมมาตรฐาน ถ้า อิงตาม ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้เขาก็ออกรองเท้ากัน CC เนาะมายืนแล้วก็ออกพวก Berlet Agony ออกพวกตัดเลือดตามลำดับ แต่ว่าเราต้องมาดีไซน์ไอเทมในสไตล์ของตัวเราเองใหม่อีกนิดนึงครับ เพราะว่ามากังก้าเนี่ย มันเป็นตัวที่ spam skill ไปเรื่อยๆเนาะ skill มันก็จะแบบใช้ไปใช้ไปใช้ไป เราเน้นการยืนแล้วก็สแปมไปเรื่อยๆ เพื่อให้เขาแบบติดพิษแล้วก็ ตัวแตกไปอะไรประมาณนี้ พอครบ 5ปุ๊บกด ulti แตก ทีนี้เรามาดูไอเทมกันไอเทมเนี่ยที่เราออกมาเซตนี้เลย ก็คือเราเน้นให้ cooldown มันขึ้น 35%จน ตอนไอเทมชิ้นที่ 4 เนาะก็เป็น เจาะเกราะใหญ่ เราเริ่มจากลด cooldown 15%แล้วก็เราเริ่มที่ Berlet Agony ตัวนี้จะช่วยมากังก้าช่วย passive พอเวลา passive เขาติดพิษใช่ไหม เขาก็จะโดน Berlet Agony เผาไปด้วยเผาไปเรื่อยๆ อันนี้ดีมากเลย แล้ว passive ของมากังก้าเนี่ยมันมีตัดเลือดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราออกทับเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์มันของสมุดตัดเลือดมันก็จะได้เพิ่มขึ้นแต่มันไม่เยอะไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกตัดเลือดมาถามว่าดีไหมดีตัดเลือดได้มากกว่าทุกตัวในเกมเลย แต่ว่า มันใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพไหมคือไม่นะครับ แล้วก็เราจะมาเริ่มที่ของแรงเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะมาที่มงกุฎแล้วก็ไป เจาะเกราะใหญ่หนังสือแล้วก็late game แล้วก็ออกเกราะเกิดไว้นิดหนึ่งประมาณนี้ครับไอเทมหลักๆของมากังก้าที่ ผมได้ไปลองทดลองมาในโหมดทดลองเนาะส่วน ต่อไปมาดูรูนของมากังก้ากัน มากังก้าเนี่ย เน้นตีเร็วนิดหนึ่งเนาะ ก็คือ ตัวเขาเองเนี่ย ยิ่งตีเขาก็ยิ่งติดพิษ อย่างที่ทุกคนรู้passive ของมากังก้า เดี๋ยวเราไปดูฮีโร่กัน เนี่ย รูนที่เราออกก็จะเป็นนี่เลย เขียนไว้เลย Desolate Spirit Stain
Don't perform human experiments, they said.
มันจะเพิ่มความเร็วโจมตีถึง 16%เลยนะ
It's crimes against humanity, they said.
เห็นไหม ต้นเกมถือว่าตีเร็วมาก เคลื่อนที่ 10%เจาะเกราะเวทสูงถึง 88 แล้วก็พลังเวท 42 เหมาะที่สุดแหละ ส่วนพลังแฝงเนี่ย เราก็มาเน้นเหมือนเดิมเลยคือการ burst เพราะว่าเราตีก็ติดพิษติดพิษติดพิษใช่ไหมแล้วมันก็จะระเบิด อันนี้ก็ดีที่สุดแล้ว ส่วน 2 อันนี้ดียังไง สีแดงก่อน สีแดงก็ damage แรก damage เวทเนาะก็ดีที่สุดในนี้แหละ ส่วนที่จะบอกว่า 2 อันนี้คือดียังไงมันมาเข้ากันเนี่ยเห็นไหมมันเพิ่มพลังพื้นฐานพลังเวททำให้ burst แรงขึ้น อันนี้ก็เพิ่มพื้นฐานพลังเวทเหมือนกัน ถ้าเราสังหารหรือ assist เนี่ย เห็นไหมเลขมันก็จะเพิ่ม เพราะฉะนั้นพลังเวทพื้นฐานเราจะเพิ่ม ส่วนตัวนี้ฮิวใหญ่แล้วก็มาไว้ฮิวตอนที่เราแบบ เดินเกมอะนะ จะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยไม่เปลือง เซตนี้ก็คือ ดีที่สุดแล้วที่ไปทดลองมา ส่วนไอเทมเนี่ย ไม่มีผิดไม่มีถูก ทุกคนประยุกต์ตามที่ต้องการได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวในเกมวันนี้เราจะมาเล่นเซตไอเทมนี้กันเนาะ โอเคครับ งั้นก็ เรียบร้อยหลักๆของมากังก้าก็มีเพียงแค่นี้ที่อยากแนะนำงั้นไปชมในเกมกันเลยครับ ขอบคุณครับ
First blood.
Boring.
Double kill.
Tough choice.
Double kill. Ultimate. An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Poison to purge! Soul swap!
Onslaught.
Keep an eye on Mganga.
Bloodbath.
I will process you into
Onslaught. Dominating. Double kill.
Rally!
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
But they must see! I only want the best!
Dominating. Ultimate. Bloodbath.
Shut down. Double kill. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Everlasting damnation. Hey, tough choice.
Your team has destroyed a tower.
Those needles!
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. You have been defeated. Double kill. An enemy has been defeated.
Prepare to be blown away!
An enemy has been defeated. Ace.
All enemy towers are down.
Your team has destroyed a tower.
More super minions will be deployed down the middle lane.
Go now!
Victory!